สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้ประจูช่อง Paw Gin Channel จะพาพี่พาน้องมากินตำซั่วหมึกกุ้งค่ะตำซั่วข้าวปุ้นข้าวปุ้นใส่หมึกใส่กุ้งลวกจ้า สวดถาดเลยจ้ะพี่น้องผักก็จะมีกระถินอ่อนค่ะผักบุ้งค่ะแล้วก็ผักกาดค่ะ ก็จะมีไข่เขานำค่ะพี่น้องมีแคบหมูกรอบๆจ้า ห่างหายไปโดนเนาะจ้ะพี่น้องคิดฮอดจ้า ลงมือกันเลยเนาะจ้า อืม แซ่บนัวคือเก่าจ้ะพี่น้องอนุญาตใส่มือด้วยจ้า แซ่บคือเก่าจ้ะ เหนียวนุ่มเลยจ้ะ ผักบุ้งอ่อนๆเลยจ้ะพี่น้อง อืม คำนี้เพื่อพี่เพื่อน้องเลยด้วยจ้ะ แบบใหญ่ ลมหนาวมาแล้วจ้ะพี่น้องทางบ้านประจู หนาวแล้วจ้ะหนาวได้สองสามมื้อแล้วจ้ะ อากาศเริ่มลดละ ผักบุ้งอ่อนๆจ้ะ สีสันนี่เผ็ดเด้อจ้ะ <laughs> เห็นคือจั่งบ่เผ็ดแต่ว่าเผ็ดเด้อจ้ะพี่น้อง อืม ห่างหายไปหลายมื้อ <laughs> เบิ่งใบอ่อน อืม หมึกกรุบกรุบกรุบดีค่ะ แซ่บค่ะพี่น้อง ส่วงค่ะ ใส่ตัวซอยก่อนค่ะ อยากกินหลายมื้อแล้วจ้ะพี่น้อง <laughs> กินกะแซ่บคือเก่าจ้ะ อืม สุดยอดเลยจ้ะ มื้อนี้หนาวแล้วจ้ะพี่น้องหนาวตั้งแต่เริ่มตั้งแต่เมื่อวานแล้วค่ะมีลมแล้วค่ะรู้สึกว่าอุณหภูมิมันจะลดลงนะคะมันรู้สึกว่าเย็นแล้วนะจ๊ะจังว่าจะได้เข้าหน้าหนาวเนาะค่ะพี่น้อง โอ้ส่วงแฮงจ้ะ หน้าตาโนบานแต่ว่าความเผ็ดนี่โอ้ ระดับด็อกเตอร์เลยค่ะพี่น้องเผ็ดค่ะ <laughs> พริกเผ็ดจ้ะโอ้ยแซ่บส่วงจ้ะ จะได้ประจูก็ฝากพี่ฝากน้องกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนทั้งเบิดเพื่อจะบ่ได้พลาดคลิปดีๆเนาะจ้าพ้อกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีจ้า